หน้าวัวจิ๋ว ดูใกล้ๆนะคะ ใบเขาที่เช็ด เอาเปลือกกล้วยเช็ด อันนี้เอาออกมาวางห้องรับแขกแล้ว สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ หลังจากที่กินกล้วยแล้วนะคะ เพื่อนๆคะ เปลือกกล้วยอย่าทิ้งนะคะ เอาไปเช็ดใบไม้ ไม้ประดับที่เราปลูกเอาไว้ ใบวาสนาต้นวาสนาที่เป็นไม้โชว์ใบ เปลือกกล้วยใช้ด้านนี้ของเขาเช็ด ใบวาสนาจะเขียวเงางาม ไม่มีฝุ่นเกาะเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เงาวับเลยค่ะ มาชมกันเลยค่ะว่าทำแบบไหน ต้นวาสนาปลูกเป็นแถว ปลูกข้างนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า หลังจากที่เช็ดแล้วจะเป็นยังไง วิธีเช็ดก็อีกมือประคองข้างล่างนะคะ ใบกล้วยก็เช็ดมาเลยค่ะ มือประคองไว้ด้านล่างนะคะ ระวังไม่ให้ใบเขาแตก ใบเขาหัก เช็ดให้ทั่วค่ะ ได้มาแบบนี้นะคะ ก็จะเช็ดฝั่งนี้นะคะ เพื่อให้เห็นว่า ใบวาสนาที่ ไม่ได้เช็ดด้วยเปลือกกล้วยกับ ใบที่เช็ดแตกต่างกัน แบบไหน หลังจากที่เช็ดแล้วนะคะ นี่ใบแห้งแล้ว แล้วก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะคะ ก็ยังเงาอยู่ฝุ่นไม่เกาะนะคะ อันนี้มุมกล้องเป็นมุมสะท้อนแสงก็เลย ก็เลยไม่ค่อยสวยจริงๆแล้วใบเขาสวยมากนะคะ ดูนะคะ มุมนี้ ใบนี้ที่ซูมกล้องนี่คือใบที่เช็ดข้างที่เช็ดนะคะ ส่วน ต้นนี้ที่ไม่เช็ดนะคะเห็นชัดๆนะคะเพื่อนๆสองใบนี้นะคะ เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะ ต้นนี้คือไม่ได้เช็ดค่ะ ส่วนต้นนี้คือเช็ด ด้วยเปลือกกล้วยหอมที่กินแล้วนะคะเรากินกล้วยแล้วเราก็เอาเปลือกเข้ามาเช็ดใบไม้ใบ วาสนาของเราค่ะ เช็ดได้ทุกใบเลยนะคะแต่ว่าใบวาสนาเขาเป็นทางยาวสวย เขาโชว์ใบเพราะถ้าเราเช็ดเขาได้นะคะ เอาเปลือกกล้วยมาเช็ดได้นี่เงาวับสวยเลยนะคะ วาสนาที่ตั้งไว้ ในบ้านในอาคารก็เช็ดได้นะคะ กระถางนี้ตั้งอยู่ข้างนอก เขาปรับตัวนะคะเจอแดด 100% ก็ยังเขียวสวยอยู่ หน้าวัวจิ๋ว เอามาโชว์เพื่อนๆค่ะ เช็ดด้วยเปลือกกล้วยหอม เช็ดมาเป็นเดือนแล้วนะคะ เงาวับเขียว สวย ดูเขาให้ดอกนะคะ เช็ดมาเป็นเดือนก็สังเกตว่าฝุ่นจะเกาะไหม ก็ไม่เกาะฝุ่นไม่เกาะข้อดีนะคะ ฝุ่นไม่เกาะ แล้วก็ใบแข็ง คือเหมือนกับต้นไม้เขาแข็งแรงขึ้นนะคะ ชื่นใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ทดลองทำว่ามันจะได้ผลไหมปรากฏว่าได้ผลจริงๆใบไม้เขียวสวยจริงๆเป็นเงาวับจริงๆก็ เอามาให้ชมอีกครั้งแล้วก็ทดลอง เช็ด ใบวาสนามังกรหยก ที่ปลูกเป็นแถวในกระถางไว้ข้างกำแพงบ้านนะคะข้างรั้วบ้าน ปกติก็ฉีดน้ำแล้วก็รดน้ำก็ฉีดใบเขาด้วยแต่ว่าก็ทดลอง เอาเปลือกกล้วยหอมไปเช็ด ผ่านมาเป็นอาทิตย์ ใบวาสนาก็ยังเขียวเงาวับอยู่ฝุ่นก็ไม่เกาะข้างนอกนะคะเช็ดต้นที่อยู่ข้างนอก มีสิ่งดีๆมีประโยชน์มา ฝากเพื่อนๆทุกวันนะคะ Luneeทำคลิป เกี่ยวกับ การจัด ดอกไม้ประดิษฐ์ ทำเป็นอาชีพสร้างรายได้ ขายออนไลน์นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ ทำคลิปเกี่ยวกับ ไม้ดอกการจัดบ้านแต่งสวน จัดสวน การขยายพันธุ์ ต้นไม้ที่เรามีอยู่ ทำเสร็จแล้วก็ฝากเพื่อนๆบ้าง เป็นประสบการณ์จริงๆที่ ทำในบ้านรุ่นนี้นะคะ การจัดสวนแต่งบ้านเป็นความสุขนะคะเพื่อนๆค่ะคนรักต้นไม้ คนชอบไม้ดอกไม้ประดับ มีความสุขมากนะคะที่เห็นเขางาม ชื่นใจค่ะ ปลูกต้นไม้ ช่วยฟอกอากาศให้เราด้วยนะคะยิ่งเวลาเขาออกดอกอย่างนี้นะคะเห็นแล้วชื่นใจ เดินลงมาข้างล่างนี่ชื่นใจเลยค่ะ สวยงาม นั่งจิบกาแฟก็มองดอกไม้ใบไม้สวยๆ มีความสุขค่ะ บางครั้งลืมเวลาเลยนะคะแค่จิบกาแฟก็ลืมเวลา มีสิ่งดีๆมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆทุกวัน ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ สอบถามได้นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามได้ใต้คลิป จะเป็นคลิปจัดดอกไม้ก็ เข้ามาซักถามได้ค่ะ Luneeยินดีตอบคำถามทุกคำถามที่รู้นะคะ ไม่มีกั๊ก ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ